เปิดประเรียนอยู่ไหม
อยู่ครับ
ครับผู้ชมที่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค
ครับผู้ชมที่เขา ล่องเรือนะฮะล่องเรือมานี่นะครับก็มากราบสักการะ นะครับ พระธาตุหรือเจดีย์พระธาตุเนี่ยที่กลางน้ำนะฮะที่จริงก็อยู่บนฝั่งนี่แหละครับหลายร้อยปีไปนะฮะน้ำซ้อไปจนกลายเป็นอยู่กลางน้ำนะครับนะ คนที่ก็ไปไหว้นี่นะฮะเดินเนี่ยเมื่อกี้สอบถามเขาอยู่เข้ามาจากประเทศลาว นะฮะเป็นคนลาวนะฮะ เขามาไหว้นะครับอันนี้คือความศรัทธาของเขานะครับ พระเจดีย์เนี่ยอยู่ในเขตของฝั่งประเทศไทยนะครับไม่ได้อยู่ในฝั่งของประเทศลาว นะฮะเขาอุตส่าห์ข้ามมาไหว้สักการะนะฮะจะเห็นที่เขาไหว้อยู่ นะฮะ ตรงเรือจอดพอดีนะครับ ใกล้นะสูงมาเลย
สุดแล้ว
นะฮะอันนี้เขาไปไหว้นะฮะ เขาไปกราบไหว้เอาดอกไม้โรยแล้วก็ขอความสำเร็จความก้าวหน้าของท่านที่มันเกิดนะครับ เขาชาวประเทศลาวเขาเชื่อกันว่าเจดีย์กลางน้ำเนี่ยเป็น เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ของที่อยู่ได้ในกลางแม่น้ำ ไม่ล่มสลายไม่สลายไปกับแม่น้ำที่พัดพาไปนะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นนะครับหรือจะเป็นเรื่องขององค์พ่อพญานาคทุกพระองค์นะครับที่อยู่ในแม่น้ำแห่งนี้นะครับแม่น้ำโขงต้นกำเนิดของพญานาคต้นกำเนิดของปลาบึกที่หลายคนหลายท่านรู้จักกันดีนะครับ เป็นเส้นทางบุญนะครับบางคนก็ แสวง มาจากทิศทางไกลๆนะฮะมากราบสักการะเพื่อความสบายใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวด้านจิตใจนะครับ อันนั้นเขากราบไหว้โดยเอา พวงมาลัยแล้วก็เอา บายศรีนะครับ อันนี้ก็ ไหว้พระธาตุเหมือนกันแล้วก็ปล่อย กองหุยปูปลานะฮะจะเป็นปูเป็นปลาเป็นหอยเขามีให้ปล่อยนะฮะซื้อแล้วก็ปล่อยนะครับ กับคนที่เขานำเรือออกไปไหว้พระธาตุกลางน้ำนะฮะ ด้วยแรงศรัทธา นะครับ ที่ดันด้นมาขนาดนี้นะเขาก็ด้วยแรงศรัทธาของเขา นะครับ อันนี้เขาก็อธิษฐานไปทางนู้นฮะ อยากจะเห็นภาพพร้อมกันได้นะครับตรงนี้นะนี่นะฮะจะเห็นภาพพร้อมกันเลย วิ่งจนคนตกน้ำหายไปแล้วฮะ มันมีคนแล้วครับคนหน้าก็ไม่รู้ว่าคนตกน้ำไปแล้วฮะ น่าสงสารคนที่ตกน้ำนะฮะ หน้าขี่อย่างเดียวเลย น่าสงสารจริงๆชีวิตนี้ มันจะไปรู้กันอีกทีตอนไหนเนี่ยฮะว่าคนหายไปเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าพระธาตุดูนะครับท่านผู้ชมซูมให้ดู อันนี้เขาก็ ว่านะฮะ นี่สายแม่น้ำโขงฮะคดเคี้ยว เดี๋ยวไปทางนู้นฮะ โอ้โหไหว้พระธาตุทีละคนจริงๆนะฮะไหว้ทีละคน